สวัสดีครับ ทีแรกนึกว่า Apple จะทิ้งช่วงไปถึงเดือนกรกฎาคม ปล่อย iOS 15 Public Beta แรกสำหรับผู้ใช้ทั่วไปออกมาก่อน แต่ Apple ก็มีเซอร์ไพรส์ครับ ปล่อย iOS 15 Beta สอง สำหรับนักพัฒนา ตามออกมาให้อัปเดตกันต่อแบบไม่ต้องรอแล้วครับ สำหรับ iOS 15 เวอร์ชัน Beta ในตอนนี้ ปล่อยออกมาให้อัปเดตสำหรับนักพัฒนาที่ลงทะเบียนชำระเงินรายปีกับ Apple เอาไว้ ปีละประมาณ เก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะครับ เวอร์ชันสำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่ลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี Apple บอกว่าจะปล่อยมาให้อัปเดตกันในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ครับ โดยเวอร์ชันเต็มสำหรับผู้ใช้ทั่วโลกคาดว่าจะปล่อยให้อัปเดตกันในเดือนกันยายนหรือตุลาคมปลายปีนี้ครับ ไม่เพียงเท่านั้นวันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS 15 Beta สอง watchOS แปด Beta สอง และ tvOS 15 Beta สอง ออกมาให้อัปเดตกันด้วยครับ แต่ไม่มี macOS เวอร์ชัน Beta ใหม่ออกมานะครับ ซึ่ง Apple ก็ไม่ได้บอกว่าทำไมไม่มี macOS Beta ใหม่ออกมาให้ทดสอบกันครับ เพื่อนๆที่รอ macOS Beta คงต้องรอกันไปก่อน มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้จากเครื่องที่ติดตั้ง iOS 15 Beta แรก หรือจาก iOS เวอร์ชันก่อนหน้านี้ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มากครับ บน iPhone สิบสอง Pro Max ขนาดไฟล์อัปเดตอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง กิกะไบต์เท่านั้น ของเพื่อนๆใช้เครื่องรุ่นไหน ขนาดไฟล์อัปเดตเท่าไหร่กันบ้าง คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆใน channel นี้กันได้เลยนะครับ เราไปอัปเดตแล้วไปดูกันครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขอะไรบ้าง ไปชมกันเลยครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ผมจะได้ทราบและทำคลิปแบบนี้บ่อยๆ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในทุกวันด้วยครับ ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิลใหม่ของ iOS 15 Beta สอง คือ หนึ่ง เก้า เอ ห้า สอง แปด หนึ่ง เอช ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มาพร้อมกับการอัปเดตโมเด็มเฟิร์มแวร์อีกครั้ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อแบบไร้สาย และแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบ สำหรับหมายเลขเวอร์ชันของโมเด็มเฟิร์มแวร์นี้จะแตกต่างกันไปตามเครื่องแต่ละรุ่นนะครับ ของเพื่อนๆใช้เครื่องรุ่นไหน อัปเดตแล้วโมเด็มเฟิร์มแวร์มีการอัปเดตกันบ้างหรือเปล่าครับ การเปลี่ยนแปลงถัดมาใน Beta สอง นี้ คุณสมบัติ Share Screen ในแอป FaceTime ที่เคยเป็นสีเทาใน Beta แรก ซึ่งไม่สามารถใช้งานได้ ใน Beta สอง นี้ Apple ได้อัปเดตให้สามารถใช้งานได้แล้วครับ ทำให้เราสามารถแชร์หน้าจอของ iPhone ไปยังเพื่อนๆ แชร์การใช้งานแอป สอนการใช้งานแอป แชร์การเล่นเกม หรือสอนการเล่นเกมได้แล้วครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 15 Beta สอง นี้ Apple มีการอัปเดตไอคอนของแอปแผนที่เป็นรูปแบบใหม่ ขยายขนาดเส้นถนนและสัญลักษณ์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เป็นการอัปเดตไอคอนใหม่ให้สอดคล้องกับการทำงานใหม่ๆของแอปแผนที่ครับ รวมถึงเลือกใช้สีสันที่สดใสขึ้นกว่าเดิม เพื่อนๆดูแล้วชอบแบบไหนมากกว่ากัน คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ เมื่อเปิดแอปแผนที่ขึ้นมา Apple มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่น การปรับขนาดไอคอนมุมบนขวา จากเดิมในเบต้าแรกไอคอนจะมีขนาดใหญ่ แต่ในเบต้าสอง ปรับขนาดให้เล็กลงกว่าเดิม ซึ่ง Apple ก็ไม่ได้บอกเหตุผลว่าทำไมต้องปรับในส่วนนี้ด้วยครับ อาจจะเพื่อให้เข้ากับดีไซน์ใหม่ก็เป็นไปได้ ซึ่งที่ผ่านมา Apple ก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์เล็กๆน้อยๆอยู่เสมอเลยครับ และเมื่อเราเปิดเข้าไปที่การทำงานของแอปแผนที่ เปิดเมนูในการเลือกแผนที่ Apple มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์เมนูใหม่ เลือกใช้รูปแบบที่ดูง่าย สบายตา และทำความเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้น เพิ่มเติมความน่าใช้ที่ดูดีกว่าเบต้าแรกอีกด้วยครับ จากแอปแผนที่เราไปดูที่การตั้งค่า iCloud กันบ้างครับ จากเดิมเมื่อเราเปิดเข้าไปที่การตั้งค่า iCloud เมนูการตั้งค่า Private Relay และซ่อนอีเมลของฉันที่อยู่ในบริการ iCloud Plus จะแสดงอยู่ด้านบนแยกออกไป แต่ใน Beta สอง Apple ย้ายการตั้งค่าลงมารวมกันอยู่ข้างล่างแทนแล้วครับ ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อเราแตะเปิดคำสั่ง Private Relay จากนั้นแตะคำสั่งตำแหน่งที่ตั้งอยู่ ไอ พี ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา มีการอัปเดตการแสดงข้อมูลใหม่ให้เป็นภาษาไทยแล้วครับ โดยประกอบด้วยใช้ตำแหน่งที่ตั้งแบบทั่วไปต่อ หรือใช้ประเทศและ Time Zone ทำให้การอ่านและทำความเข้าใจทำได้ง่ายยิ่งขึ้น สะดวกต่อการเลือกใช้งาน เพราะนี่เป็นคุณสมบัติที่ผู้ใช้รอคอยและอยากใช้กันมากๆครับ เพราะ Private Relay ทำให้เราสามารถเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆได้ทุกเว็บ โดยไม่ถูกบล็อกอีกต่อไปแล้วครับ และยังเข้าถึงแบบซ่อนตัวตน ไม่สามารถเก็บข้อมูลของเราได้ ไม่รู้ว่าเราเข้าเว็บอะไร ดูหน้าเว็บอะไรได้อีกด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในการใช้งาน iCloud Plus สามารถดูวิธีการสมัครได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ ในส่วนของแบตเตอรี่เพื่อให้การเช็คข้อมูลการใช้งานแบตเตอรี่ทำได้ง่ายขึ้น ดูได้ง่ายกว่าเดิม ในการตั้งค่าแบตเตอรี่ของระบบ ในส่วนของกราฟแสดงข้อมูลระดับแบตเตอรี่ ใน iOS 15 Beta สอง มีการอัปเดตไอคอนสถานะการชาร์จแบตเตอรี่รูปสายฟ้า ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม สังเกตได้ง่าย ดูได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยครับ ในหน้าจอการตั้งค่านี้ ไอคอนการตั้งค่าของแอปสภาพอากาศหรือ Weather มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ จากเดิมพระอาทิตย์จะอยู่ทางซ้าย แต่ใน Beta สอง นี้พระอาทิตย์ย้ายมาอยู่ทางขวาแทนแล้วครับ ไม่รู้ว่าในเบต้าแรกเป็นบั๊กลืมย้ายตำแหน่งพระอาทิตย์ หรือว่ามีการดีไซน์ใหม่ เราคงต้องมาติดตามกันต่อไปครับ ในแอปสภาพอากาศเมื่อเราเลื่อนลงไปด้านล่างสุดของหน้าจอ Apple มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ ย้ายตำแหน่งส่วนประกอบต่างๆอีกครั้ง ซึ่งแบบใหม่นี้ดูดีกว่าเดิม ดูสะอาดจัดกลุ่มได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ในส่วนของหน้าจอเพิ่มรายการ Widgets Apple มีการปรับดีไซน์ไอคอนของ Siri ให้เป็นแบบใหม่ ตามการอัปเดตใหม่ใน iOS 15 ซึ่งในเบต้าแรกไอคอนในการตั้งค่ามีการปรับเปลี่ยนไปแล้ว และมาปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมในส่วนของ Widgets ในเบต้า สอง ครับ และนอกเหนือจากดีไซน์ของไอคอน Siri แล้ว Apple ยังปรับดีไซน์ไอคอนแผนที่ของ Widgets ใหม่ ให้สอดคล้องกับไอคอนของแอปแผนที่ที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้ด้วยครับ สำหรับ widget สภาพอากาศแบบขนาดใหญ่นั้น Apple มีการปรับปรุงรูปแบบการแสดงผลใหม่ให้แสดงผลได้ดีขึ้น มีข้อมูลมากขึ้น ดูง่ายและน่าใช้ยิ่งกว่าเดิม ในส่วนการทำงานของคุณสมบัติโฟกัสที่มีประโยชน์มากๆ มีข่าวดีคือ หลายๆคำสั่งที่ก่อนหน้านี้ในเบต้าแรกยังไม่มีการแปลเป็นภาษาไทย ตอนนี้ในเบต้าสอง แปลไทยเรียบร้อยแล้วครับ เราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะโฟกัสในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา แตะเลือกโฟกัสที่ต้องการ ในตัวอย่างนี้เช่น ห้ามรบกวน จากนั้นแตะเลือกหน้าจอ Home ตอนนี้คำสั่งต่างๆในหน้าจอนี้ จากเดิมที่เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อย อ่านง่ายเข้าใจง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้น Apple ยังเพิ่มสวิตช์ซ่อนป้ายกำกับการแจ้งเตือนมาให้ใช้อีกด้วยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ในเบต้าแรกจะไม่มีสวิตช์นี้ให้เลือกใช้ ซึ่งสวิตช์นี้มีประโยชน์มากๆ หลังจากที่เราเปิดการใช้งานโฟกัส จากนี้ไปในหน้าจอ Home ก็จะไม่มีการแสดงป้ายกำกับแจ้งเตือนแสดงขึ้นมา จนกว่าเราจะปิดใช้งานโฟกัสครับ วิธีนี้ทำให้เราไม่ถูกรบกวนให้เราโฟกัสกับเรื่องสำคัญตรงหน้าได้ดีที่สุดครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เมื่อเราย้อนกลับไปที่หน้าจอในการตั้งค่าก่อนหน้านี้ จากเดิมในเบต้าแรกใต้คำสั่งหน้าจอ Home จะเป็นคำสั่งตัวเลือก แต่ตอนนี้คำสั่งถูกเปลี่ยนใหม่เป็นล็อกหน้าจอแทนแล้วครับ เมื่อแตะเปิดเข้าไป Apple มีการปรับรูปแบบคำสั่งใหม่ จากเดิมจะมีสวิตช์ซ่อนป้ายกำกับการแจ้งเตือน แต่ในเบต้าสอง เปลี่ยนเป็นแสดงบนหน้าจอล็อกแทนแล้วครับ ในแอป Watch เมื่อเราแตะเลือกหัวข้อ Gallery หน้าปัด ตอนนี้มีตัวเลือกภาพถ่ายบุคคลมาให้เลือกใช้แล้วครับ คุณสมบัตินี้ทำให้เราสามารถเลือกภาพถ่ายบุคคลที่เราชื่นชอบเพื่อใช้เป็นหน้าปัดนาฬิกา ภาพถ่ายบุคคลจะถูกครอปตัดเพื่อให้โฟกัสเฉพาะบุคคลในภาพ ปรับพอดีกับหน้าจอ แล้วรวมกับเวลา โดยเราสามารถเลือกได้จาก สาม สไตล์ที่แตกต่างกัน และเลือกรูปภาพได้มากสุดถึง ยี่สิบสี่ รูป โดยรูปภาพใหม่จะแสดงขึ้นมาทุกครั้งที่เรายกข้อมือขึ้น หรือแตะบนหน้าจอครับ แต่ก็ต้องใช้งานร่วมกับ iOS 15 และ watchOS แปด ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ทั้งสองเวอร์ชันยังเป็นเบต้าทั้งคู่ครับ ในการอัปเดตเป็น iOS 15 Beta สอง นี้ยังแก้ไขปัญหาสำคัญเวลาที่เราเชื่อมต่อ iPhone กับคอมพิวเตอร์ แล้วไม่เห็นภาพหรือวิดีโอใหม่ที่เราถ่าย ตอนนี้ได้รับการแก้ไขให้มองเห็นแล้วครับ สามารถ Copy ภาพย้ายภาพจาก iPhone ไปยังคอมพิวเตอร์ได้ตามปกติแล้วครับ นอกเหนือจากนี้ก็เป็นแก้ไขบั๊กต่างๆที่พบใน iOS 15 Beta แรกครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดใน iOS 15 Beta สอง ซึ่งเราต้องมาลุ้นกันครับว่าในเดือนหน้า Apple จะปล่อย iOS 15 Public Beta เป็น Beta หนึ่ง หรือ Beta สอง มาเลย มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่กันต่อ เพื่อนๆสามารถติดตามผลการทดสอบได้ที่นี่ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ